ขั้นตอนแรกที่แม่น้องมะนาวจะเฮ็ดตุงนะคะพี่น้องนะคะก็จะมาเหลาไม้นะคะไม้ไผ่นะคะเป็นไม้ไผ่ลำใหญ่ค่ะพี่น้องนะคะไม้ไผ่ที่มันแห้งแล้วนะคะพี่น้องนะคะเอามาเหลานะคะก็คือเหลาให้มันได้ไซส์ใหญ่กว่าไม้ลูกชิ้นค่ะพี่น้องนะคะแล้วก็เอาไม้ที่แบบว่าแก่จัดนะคะพี่น้องนะคะเพื่อความแข็งแรงแล้วก็บ่อ่อนจนเกินไปเฮ็ดให้ไม้ไผ่เฮาอ่อนแล้วก็เฮ็ดทรงยากค่ะพี่น้องนั่งเหลาไม้ไผ่สักพักนึงค่ะพี่น้องนะคะฝนก็ตกมาแบบแห้งเลยค่ะพี่น้องนะคะอาทิตย์นี้นะคะอาจจะบ่เห็นคลิปที่แม่น้องมะนาวไปเก็บขี้ยางค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าฝนตกมาสองอาทิตย์ติดต่อกันแล้วส่วนพอเพิ่นไปนอนเฝ้ากรีดยางก็บ่ได้กรีดค่ะพี่น้องฝนมันตกซุมื้อเอาโลดค่ะพี่น้องนะคะตกตั้งแต่บุญข้าวสากนะคะพี่น้องบ่ทันได้เซาตกอยู่หม้องนอนบ่อึดบ่อยากค่ะพี่น้องอีมากกี้มันก็มาเฟียมานอนใกล้ๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องหม้องแม่น้องมะนาวเหลาไม้ไผ่สำหรับพี่น้องคนใดที่บ่ฮู้จักตุงนะคะพี่น้องตุงก็คือเป็นตุงประดับนำงานบุญต่างๆค่ะพี่น้องนะคะหรือว่าจะเอิ้นง่ายๆก็คือตุงอีสานนั่นเองค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องมะนาวจะขึ้นรูปแบบคร่าวๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะพี่น้องเห็นแล้วก็ว่าอ๋อแบบนี้นั่นเองจังแม่นเคียงอีมากกี้เด้พี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องตุงก็ประมาณนี้แหละค่ะเป็นตุงชุดเก่าที่แม่น้องมะนาวเอามาใส่ให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะที่เคยถวายไปให้กับทางวัดต่างๆค่ะพี่น้องนะคะหลังจากที่กินข้าวแลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะไม้ไผ่ที่เฮาเหลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาเฮ็ดตุงค่ะพี่น้องแม่น้องมะนาวจะเฮ็ดตุงรูปใบโพธิ์ส่วนลวดลายเฮาสามารถกำหนดเองได้ค่ะพี่น้องนะคะมักสีใดคิดว่าสีใดใส่แล้วงามสีใดใส่แล้วขึ้นนะคะก็แล้วแต่ด้ายที่เฮาซื้อมานั่นเองค่ะพี่น้องนะคะตัดภาพมาในเช้าของวันที่ยี่สิบเก้ากันยาค่ะพี่น้องนะคะคลิปนี้อาจจะผ่านมาแล้วนะคะพี่น้องโดยความที่เฮาเฮ็ดตุงบ่มีเวลามาพากย์เสียงให้พี่น้องได้เบิ่งน้องแตงโมตื่นมาแต่เช้าๆค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่เพิ่นจะไปฝึกนสทหรือว่านักศึกษาวิชาทหารนะคะปีนี้เป็นปีแรกหรือว่าเพิ่นกำลังขึ้นปีหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะบางคนก็สิคิดว่าอันเรียนนสทนะคะตามกระแสขึ้นมาในช่วงเหตุการณ์ปะทะกันที่จริงแล้วนะคะน้องแตงโมเพิ่นสมัครก่อนที่จะมีเหตุการณ์ปะทะกันนะคะเฮาบ่ฮู้เลยว่าจะมีเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างเขตชายแดนค่ะพี่น้องนะคะซึ่งการสมัครเรียนนสทในครั้งนี้นะคะเพื่อเป็นคะแนนเสริมในการสอบนะคะเพื่ออนาคตนะคะอยากเป็นนายทหารอยากเป็นนายตำรวจก็แล้วแต่เพิ่นค่ะพี่น้องก่อนจะออกไปส่งน้องแตงโมค่ะพี่น้องนะคะเอิ้นบอกยายนะคะผ่านหน้าบ้านเพิ่นบ่ดีนะคะเบิ่งน้องมะนาวในเด้อน้องมะนาวอยู่ผู้เดียวขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะพี่น้องไปส่งเพิ่นที่อันหม้องฝึกค่ะพี่น้องนะคะปีนี้เพิ่นฝึกที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเป็นโรงเรียนที่น้องแตงโมเรียนอยู่นะคะพี่น้องมาฮอดหน้าโรงเรียนแล้วก็แวะซื้อกับข้าวกับน้ำค่ะพี่น้องมื้อนี้ตื่นเต้นคักค่ะพี่น้องนะคะบ่ได้กินข้าวเช้ามาเลยค่ะมาแวะซื้อกับข้าวหน้าโรงพยาบาลกันทรลักษ์ค่ะพี่น้องนะคะให้เพิ่นกินเดี๋ยวยามแลงสิได้ไปรับเพิ่นอีกคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็กลับมาฮอดบ้านแล้วนะคะพี่น้องนะคะกลับมาฮอดบ้านนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเฮ็ดตุงกันต่อค่ะพี่น้องกลับมาฮอดบ้านแล้วเห็นอีมากกี้มันทำหน้าเข้มค่ะพี่น้องนะคะมันเฮ็ดเอาหน้า ซื่อๆค่ะพี่น้องมันจะหาไล่นั่นไล่นี่ให้เจ้าของคันเจ้าของบ่อยู่บ่เฮ็ดดอกค่ะพี่น้องนะคะถึงแม้ว่าไก่สิเข้ามาในเฮือนนะคะมาเคลียร์ผักก็สร้างนะคะบัดแม่นเจ้าของมานี่เฮ็ดทำท่าสิไล่ให้ค่ะพี่น้องนะคะมักอ้างแท้ๆมากกี้หลังจากที่กลับมาจากส่งน้องแตงโมแม่น้องมะนาวก็ตำบักแตงบักแตงเพิ่นก็อ่อนๆค่ะพี่น้องนะคะกินกับแคบหมูนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะได้อันใส่กรอกมาไม้นึงค่ะพี่น้องนะคะมาไม้สองไม้ล่ะค่ะพี่น้องกินเล่นเบิดนี่แหละค่ะพี่น้องกับข้าวเช้าของเฮาในมื้อนี้เดี๋ยวแม่น้องมะนาวก็จะฟ้าวกินนะคะมื้อนี้จะไปเบิ่งปลาค่ะพี่น้องนะคะเมื่อคืนฝนตกหนักค่ะพี่น้องนะคะบ่อปลาแม่น้องมะนาวเป็นปลาดุกที่เลี้ยงไว้ข้างบ้านค่ะพี่น้องนะคะเลี้ยวไปเบิ่งน้ำละหลายคักโพดอีหลีไม้ไผ่ที่เฮาเฮ็ดคอกปลาไว้ค่ะพี่น้องนะคะมันผุข้างนึงค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็เลยต้องปล่อยน้ำออกก่อนนะคะเดี๋ยวบ่สั่นนี่มันจะพังออกมาค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวปลามันจะบืนหนีเบิดพอปล่อยน้ำปลาออกเบิดแล้วค่ะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็จะเอาไม้ไผ่อันใหม่นะคะที่มันดีๆมันแข็งแรงค่ะพี่น้องนะคะเอามามัดใส่นะคะแทนอันเก่าที่มันผุไปนะคะพี่น้องนะคะก็ถือโอกาสได้ล้างบ่อปลานำได้เปลี่ยนน้ำปลาดูๆก็ถือว่าดีค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดให้ปลาเฮาสะอาดนะคะบ่เหม็นคาวคักปานใดพอได้ปิ้งแล้วค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าขี้คร้านจับมาปิ้งซื่อๆนะคะพี่น้องนะคะเดี๋ยวเลี้ยงไว้เบิ่งก่อนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องตะไคร่น้ำก็เขียวปื้อค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวบ่เคยลงไปดอกนะคะเพราะว่าย้านมันมื่นเนาะส่วนอาหารปลาแม่น้องมะนาวก็จะให้เช้าแลงค่ะพี่น้องนะคะยามเช้ากับยามแลงนะคะเป็นอาหารปลาดุกใหญ่แล้วนะคะเป็นเม็ดใหญ่แล้วนะคะเพราะว่าเพิ่นสามารถกินเม็ดใหญ่ได้แล้วสำหรับพี่น้องคนใดที่รอชมตุงประดับตุงใบโพธิ์นะคะพี่น้องนะคะลายธงชาติไทยแม่น้องมะนาวกำลังเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องนะคะด้วยความที่ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนนำทำกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินเฮ็ดงานบ้านงานเรือนนะคะพี่น้องเฮ็ดคลิปนำนะคะก็เลยอาจจะช้าแน่นะแม่น้องมะนาวจะพยายามอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวรอชมกันเด้อบ่อีมากี้นอนม่วนแท้เนาะกินข้าวอิ่มแล้วนะคะพี่น้องนอนฟักไข่อยู่ในนี้นะคะให้ออกไข่ได้ต้มเด้ออีมากี้เด้อคลิปนี้ก็จะลาไปส่ำนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เขามาเป็นกำลังแรงใจในการชมคลิปนะคะจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นำค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และก็กดติดตามไว้นะคะจะได้บ่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะคลิปนี้ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะ